มีใครบ้างพี่นิดพูดก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวผม
ค่ะในปีนี้นะคะเราได้รับความอนุเคราะห์จากท่านวิศรีนะคะแล้วก็คุณสิงโตเดชตานะคะที่จะมาร่วมในวันนี้นอกจากนี้นะคะยังมีคณะ
ว่า นี่
อะไร
เราจะมีน้องโตนนท์
เอ้าพ่อไม่เห็นดิ
หลายคนดูละครเรื่องเพลงรักเจ้าพระยาทุกวันจันทร์อังคารช่องวัน
ยังอ่ะ พ่อไม่เห็นเลยลูก
เพลงรักเจ้าพระยาได้ดูไหมครับสายช่องวัดจันทร์ข้าเนี่ยประกาศมาจบแล้วพระเอกมาแล้วคุณโตนนท์นะฮะนอกจากคุณโตนนท์แล้วเรามีดาราสาวจากช่องเจ็ดสีจากละครเรื่องสมบัติมหาเฮงทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์มาพูดคุยเลยนะครับจากช่องเจ็ดสีที่นี่เมื่อพูดมาน้องอิงฟ้านะจากละครเรื่องสมบัติมหาเฮงนะครับขบวนเราเนี่ยนะครับหลังจากที่จะมีเหตุการณ์จากขบวนสาวสวยคนแรกจะเป็นน้องรันณัฐมนการดาราสาวสวยจากช่องสามช่องเจ็ดหลายๆช่องด้วยกันว่านางเป็นอิสระ
ค่ะ ค่ะ
คือรับได้หมดวันนี้มาร่วมงาน
ค่ะและ ในวันนี้นะคะยังเป็นค่ะมีชูค่ะ
กับ อ่า
สวยจังเลย
โอเคครับมีอะไรไหมคุณแม่อู๊ดตบมือหน่อยครับเจ้าของโรงแรมบ้านคุณแม่บุรวาคุณแม่อู๊ดของเรานะครับเป็นผู้สนับสนุนหลายๆอย่างที่คุณช่วยคุณซอยกับเห็นนี่นะสนุกสนานจริงๆแล้วงานในครั้งนี้ต้องขอบคุณท่านนายกเทศมนตรีอำเภอกุฉินารายณ์
ค่ะท่านนายกธนเศรษฐ์ไทยสงครามท่านงานสำคัญของงานประเพณีนะคะ
เลย
ครับ
ท่านถึงได้
เอาแม่วันนี้เห็นว่ากลางคืนก็มี
นี่คุณแม่อู๊ดของเราต้อง
ค่ะ
พูดไปเดินไปเลยนะครับ
เราคนเดินไปเดี๋ยวแม่อู๊ดมาพักบนเวทีนะคุณแม่อู๊ดของเรานะครับหรือคุณวิทยาธรนะครับคุณไกรสอนนะครับคุณโลขาวเพิ่มศรีนารายณ์มาแล้วขอเสียงแน่
ค่ะนี่ก็คือคุณสมเกียรตินะคะดารานักแสดงที่มาจากเรื่องคุณชู
บุญชู
สระอูยาวใช่ไหม
อ่า ใครเคยที่ว่ากองปราบหมาจากบุญชูนะวันนี้มาเองเลยซุปเปอร์กิ๊กไม่มาสมเกียรติมาเลยนะจากบุญชูทียาวๆกองปราบมาดารานะครับวันนี้อาจารย์นิดบอกไปแล้วนะครับคุณโตนนท์คุณอิงฟ้าคุณรันแล้วก็คุณไว้คุณไว้ก็เป็นหนึ่งในพระเอกนะครับจากช่องเจ็ดสีของเราจากละครเรื่องยอดรักนักรบคุณธวัฒน์หรือไว้นะครับวันนี้มาร่วมงานด้วย
ใช่ค่ะ
นอกจากนั้นจะขออนุญาตอาจารย์นิดว่านางงามที่มามีร้านขายยาใครขายยาไปสั่งอีกไหมฮะ เภสัชอยู่ไหมฮะเนี่ยจะเดินที่นี่ได้ไปซื้อยาหน่อยได้ไหม อ่าเดี๋ยวที่หลังเลยเดี๋ยวเดี๋ยวพี่นิดอ่านชื่อนางงาม
ขอต้อนรับท่านนายแพทย์สิริชัยเทพนีด้วยนะคะ
พี่นิดอ่านชื่อนางงาม พี่บอยบอก
ค่ะคุณเกตโมลีนะคะนางงามนะคะแล้วก็คุณปิยนุช
สวัสดีครับ
ฉ่ำบุญนะคะคุณโอนะคะมิส
เหนื่อยหรือยัง <laughs> จ่าเชิญครับ
และก็ดรจันจิราจันโสมนะคะลูกจันนะคะมิสไทยแลนด์ยูนิเวิร์สสองพันห้าร้อยสี่สิบห้านะคะแล้วก็คุณกนกกนกพรนะคะกนกชื่นนะคะคุณส้มนะคะมิสไทยแลนด์เวิลด์สองพันเจ็ดนะคะคุณจีน่าอัชราพรกนกนทีสวัสดิ์นะคะนางสาวไทยประจำปีสองพันห้าร้อยหกสิบหกคุณโสภีอรวิภานะคะกนกนทีสวัสดิ์นางสาวไทยประจำปีสองพันห้าร้อยห้าสิบสองนะคะและก็สองนะคะซึ่งในปีนี้นะคะทางเทศบาลเมืองกุฉินารายณ์นะคะได้รับความอนุเคราะห์จากคุณวิทยากรบุญใจสอนนะคะประธานห้องเรียน
เชิญเลยครับเชิญเลยครับ เดินไปเลย สวัสดีครับผู้อำนวยการครับ สวยจังเลย ครับผมครับ ขอบคุณมากครับ
สวัสดีค่ะ
นิดนึงนิดนึง ใช่ไหม แม่ก็ไม่แพ้ดาราเหมือนกัน แม่ก็สวย
ขอบคุณนะคะ
จ้า
วันนี้ขอเป็นดาราสักวัน
ใช่ไหม
<laughs> ขอเป็นดารานะคะ
ขอเป็นดาราสักวัน <laughs> นะภาษา วันนี้เราก็สวยไม่แพ้ดาราเหมือนกัน สวัสดีครับน้องด็อกเตอร์
สวัสดีค่ะ
ชื่นชมอยู่ไม่เคยขาย
<laughs> ขอบคุณค่ะ
วันนี้เป็นไง วันนี้ปะทะดารา
อ๋อ
เราก็ไม่แพ้เหมือนกัน
ไม่ค่ะ มีความภาคภูมิใจนะคะบ้านเราจัดงานได้ใหญ่โตนะคะ
ใช่ไหม
แล้วก็คนมาเที่ยวเยอะ
ครับผม
ตอนนี้วันนี้อากาศดีด้วยค่ะ
อากาศดีมาก
ค่ะ
ไม่มีฝนแน่นอน
ใช่
จ้าไม่มีฝนแน่นอน มาทางคุณหนูบ้างนะครับ สวัสดีครับคุณหนู
อ่าสวัสดีค่ะ
เป็นไงวันนี้ตื่นเต้นสนุกสนาน
ก็ตื่นเต้นค่ะครั้งแรกค่ะที่เดิน
ใช่ไหม
ค่ะ
ยิ่งเดินเคียงข้างกับด็อกเตอร์แล้ว
ค่ะ
สวยไม่แพ้กันค่ะ
ใช่ สวัสดีค่ะเป็นไงวันนี้
สวัสดีค่ะ ค่ะ มั่นใจสุดๆค่ะ
มั่นใจสุดๆเนาะ
มากับดรทำยังไงต้องมั่นใจค่ะ
ใช่ สุดยอดเลย
แม่กิ่งสยางนะคะ
ใช่ <laughs> โอเค
แม่กิ่งสยางค่ะ
<laughs> ไม่รู้จะคุยกับใครนะตอนเนี้ย <laughs> สวัสดีครับ
ค่ะ วันนี้ก็
วันนี้
สวยไม่แพ้ลาดาดารานะคะ
จ้ะ ใช่ไม่แพ้ไม่แพ้ครับยิ่งสีเราสีนี้สวยจริงๆเลย
ค่ะ
ครับผม สวัสดีครับสาวกระทงมีแต่คนสวยๆซับๆเลยวันนี้ <laughs> สวัสดีค่ะ
ค่ะ
โอเค อืมครับผม สวัสดีลูกคุณหมอใช่ไหมเนี่ย <laughs> ไวลินอยู่กับขบวนนักเรียนลูก
โอลีนไม่มาเหรอคะ
อยู่กับขบวนนักเรียน นะสองเลยมันนี้ที่ นี่มีสาวสวย สวัสดีครับยังไงลูกสวัสดีครับ จ้าลูก ครับ ขอแทรกตรงกลางนะครับ ป้าด ผู้สูงอายุโรงเรียนผู้สูงอายุแต่ไม่สูงเลยนะครับมีแต่คนสวยๆสวัสดีครับสวัสดีครับพอครับสวัสดีครับอ่า ตายสวยจริงๆสวยจริงๆ สวยจริงๆ
จ้องใดในจ้องใด เจ้าไปแม่
<laughs> ย่างป่ามาท่านเอา ขอ สวัสดีค่ะที่เทศบาล เมืองกุฉินารายณ์ นะลูก อันนี้โรงเรียนไหนลูกนี่ อ้าวเหรอ ระดับชั้น
มสามค่ะ
โอ้มสาม ได้แผ่นซีดีคนละแผ่น ไปเลิกไปนักเรียนมสามสาวสวยสวยอยู่คนเดียว <laughs> ไปเลิก อันนี้สามทับเท่าไหร่หรือรวม โอ้รู้จักแต่ฟิล์มคนเดียว สวัสดีค่ะ หลับหรือยังสะ
ยังค่ะ
ว่า ไหนแบบ โอเคค่ะ สวัสดีโซ โอเค คนเหรอลูก โอ้โอเคมา เดินไปเลยลูกเดินเลย อย่าห่างมากอย่าห่างมาก สวัสดีค่ะ โอ้ สวัสดีครับ สวัสดีครับ อ่าสวัสดีครับ อ่ะ อ่ะ ร่วมกับเขาด้วย สวัสดีครับ แต่คนสวยๆ เป็นแต่เต้นใส่นะแม่เนาะ คือบ่ย้อนใส่น้ำเนี่ย สวัสดีครับพี่ทักษ์ ครับแม่